สำหรับใครนะคะที่กำลังรอช่วงเวลาแห่งความสุขปีนี้กรุงเทพมหานครและภาคเอกชนร่วมกันจัดงานเทศกาลสงกรานต์มากถึง 198 จุดด้วยกันค่ะ พร้อมเปิดตัวแอปพลิเคชัน Nice Map นะคะที่จะรวบรวมสถานที่จัดงานสงกรานต์เอาไว้หาง่ายๆแค่เพียงปลายนิ้วเท่านั้นค่ะขณะที่ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะก็ขอความร่วมมือให้ยึดหลัก4ปอในการเล่นสงกรานต์ปีนี้นะคะก็คือปลอดแป้งปลอดปืนฉีดน้ำแรงดันสูงค่ะปลอดโป๊แล้วก็ปลอดแอลกอฮอล์ค่ะรวมถึงเชิญชวนนะคะให้ใส่เสื้อลายดอกออกมาท่องเที่ยวกันตลอดช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ
สรงน้ำพระประพรมน้ำมนต์เสริมสิริมงคลรับปีใหม่ไทย มีกิจกรรมงานแสดงเวทีแล้วก็ผลิตภัณฑ์แบรนด์กับแบรนด์ของดี50สำนักงานเขตนะครับแล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนมีการเชิญผู้สิงห์มาให้พวกเราสรงน้ำกันนะครับแล้วก็มีงานเปิดเทศกาลมหาสงกรานต์กรุงเทพมหานครมีกิจกรรมต่างๆ 198 แห่งครับทั่วกรุงเทพเพราะว่าเราอยากจะให้มันกระจายไม่อยากให้กระจุกเพื่อให้เศรษฐกิจมันกระตุ้นแล้วก็จริงแล้ววันนี้เรามีภาคีเครือข่ายจากภาคเอกชนเยอะกทมเองก็ไม่ได้มีงานอะไรมากแต่เราอยากจะให้เครือข่ายภาคเอกชนเราเป็นผู้นำมากกว่าแล้วก็เป็นผู้อำนวยความสะดวกนะครับโดยเฉพาะทางกลุ่มทางด้านตำรวจซึ่งต้องดูเรื่องความเรียบร้อยควบคู่กันไปนะนั้นเราคงเน้นในเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เพื่อให้เป็นงานที่ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนะโดยเฉพาะท่านอธิบดีได้กรุณามาวันนี้ด้วยก็จะเน้นว่าเป็นงานที่ส่งเสริมวัฒนธรรมที่ดีของคนไทยไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์ที่สนุกสนานปลอดภัยส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีนะครับแล้วก็ขอให้เรามีความสุขกลับคืนมาต้อนรับพวกเราเป็นงานของครอบครัวทุกคนมาเที่ยวกันได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวส่งเสริมอัตลักษณ์วัฒนธรรมของประเทศไทยครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
มีเรื่องราวอยู่ในนี้หมดคุณรู้เลยว่า เลิศเลิศดีดิถีปีใหม่ไทย
ค่ะขอเสียงปรบมือให้การแสดงทั้งสอง